อวัยวะเพศชายของผมเนี่ยคือฉี่ออกเสร็จแล้วเนี่ยค่ะคุณหมอ มันจะตามมาด้วยน้ำขาวๆใสๆ มันเกิดจากอะไรเหรอครับ เป็นมา2เดือนแล้ว แต่ว่าผมก็ไปหาหมอมาแล้วนะครับ ตรวจเลือดแล้วไม่เจอโรคอะไร แต่ว่าก็ไม่รู้เหมือนกันว่าข้างในเนี่ยมันรู้สึกว่าเหมือนมีอะไรติดค้างอยู่ มีอาการคันนิดหน่อย ตอนนี้ผมอายุ 24 ปี โรคไม่มีอย่างที่บอก คือพร้อมแต่งงานมาก เขาบอกอย่างนี้ค่ะ
เมื่อไหร่เราปัสสาวะเสร็จแล้วมันต้องไม่มีปัสสาวะออกมาอีกหรือน้ำใสๆขาวๆอะไรออกมาอีกนะคะ ก็คงต้องไปตรวจ
ค่ะ
ถ้าไปตรวจเลือดแล้วไม่มีกามโรค แต่อันนี้เป็นเรื่องของระบบทางเดินปัสสาวะไปตรวจดูเลยค่ะ อาจจะต้องไปพบคุณหมออีกทีหนึ่งตรวจน้ำปัสสาวะดู ตรวจอวัยวะเพศดูนะคะ ยิ่งถ้าจะแต่งงาน เราต้องเตรียมความพร้อมที่จะแต่งงานนะคะ ก็คือไม่นำโรคไปติดฝ่ายหญิงนะคะ ก็สรุปว่ากลับไปตรวจอีกทีหนึ่งนะคะ การที่ปัสสาวะไม่สุดในทีเดียวก็เป็นอาการไม่ปกติค่ะ
รักคืออะไร